สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ หลังจากที่เราได้พาทำ KTB Corporate Online ทั้งในส่วนของการโอนเงินแบบพร้อมเพย์หรือว่าการโอนเงินโดยใช้หมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ วันนี้เรายังไม่ได้พาอนุมัติเนาะเพราะว่าจะเป็นในส่วนของ auto นะคะ Authorizer นะคะที่มีส่วนในอนุมัตินะคะ ส่วนเราจะเป็นในส่วนของ Maker นะคะ Maker ก็ทำหน้าที่ในการส่งไฟล์นะคะทำไฟล์ทั้งหมดรวบรวมข้อมูลนะคะ ต่อไปนะคะหลังจากที่เราได้พาโอนนะคะ เตรียม text file อะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการเช็คเงินนะคะ รายงานการโอนเงินนะคะ เราจะมาดูว่ารายงานการโอนเงินของเราถูกต้องไหมนะคะ ในส่วนของตรงนี้เราจะพาเข้าทั้งพร้อมเพย์แล้วก็ในส่วนที่เป็นของบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ ซึ่งเราใช้ทั้ง2แบบเลยนะคะ พร้อมเพย์จะเป็นการโอนเงินด้วยบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็จะเป็นของ GF นะคะที่ใช้เลขบัญชีในการโอนเงิน ซึ่งในหน้าจอตรงนี้เราสามารถเปิดได้2หน้าจอ อันนี้เราทำให้ในส่วนของตรงนี้จะเป็นการโอนเงินด้วยหมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ ตรงนี้จะมีข้อแตกต่างกันนะคะ อันนี้เราพาเข้าระบบจริงเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของดาวน์โหลดนะคะ เหมือนกล้องไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าในส่วนของที่เป็นโอนเงินด้วยพร้อมเพย์นะคะ ก็จะมาเจอหน้าจอเพียงเท่านี้นะคะ มีหน้าจอไม่กี่อย่างนะคะ แต่ว่าเราจะมาเจอในส่วนของ Bank Bulk Payment นะคะ ในส่วนของตรงนี้เราใช้ในการอัปโหลดแล้วก็ Tracking Load นะคะ ที่ใช้ในการเช็ครายงานนะคะ ซึ่ง รายงานตัวตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกรายงานพร้อมเพย์นะคะ ใช้ได้แค่1เดือนเท่านั้นนะคะ เราก็เลยจะพามาดู ตัวที่เราเซฟไว้ให้นะคะ เราจะเริ่มจากการโอนเงินนะคะ การเรียกรายงานการโอนเงินด้วยหมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ อันนี้รหัสตรงนี้เราจะขึ้นต้นด้วย G นะคะ ที่เป็นของการโอนเงินนะคะ หน้าจอเราก็จะมาตรงนี้นะคะ การเปิดหน้าจอของ KTB Corporate Online ได้ไม่เกิน 15 นาทีนะคะ ถ้าเราไม่ได้เข้านานนะคะ ก็จะหลุดนะคะ เรามาเข้าในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นตรง Favorite ลูกเต๋าช่องลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะคะ ให้มานะคะ ตรงลูกเต๋าตรงนี้นะคะ คลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นข้อมูลตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของวันปัจจุบันเนาะ อันนี้ก็จะขึ้นวันที่ 5 เดือน 12 เลย แต่ว่าเราจะย้อนหลังให้ดูว่าในรายงานตัวตรงนี้ค่ะ สามารถดูได้ กี่เดือนนะคะ ซึ่งเราอาจจะพลาดตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ อันนี้เราลองให้วันที่ 5 เดือน 12 แต่ว่าเราลองทดลองมาเป็นของวันที่ 1 กันยานะคะ ว่าจะเรียกรายงานเขาจะเรียกให้ไหม พอเราใส่วันที่ 1 จากวันที่ 1 กันยามาจนถึงวันที่ 5 ธันวานะคะ ก็ไม่สามารถเรียกรายงานการโอนเงินได้นะคะ เพราะว่า ระบบนะคะให้ได้แค่ไม่เกิน 90 วันเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราก็เลยลองหาอะไรที่เป็น 90 วันก็คือวันที่ 6 กันยายนนะคะ กันยายนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ ในการส่วนของที่เรายังสามารถเรียกรายงานได้ ถ้าลืมหลังจากนั้นนะคะ ก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ ซึ่งเราก็มาดูตรงนี้นะคะ ตรง Service Name นะคะ ให้เราเลือกที่ของเราจะใช้ได้ KTB iPay 03 นะคะ อันนี้หน้าจอไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ จะเป็น KTB iPay 03 กับ iPay Direct 03 นะคะ Standard ก็จะเป็นต่างธนาคาร ในส่วนของ iPay Direct 03 ก็จะเป็นของการโอนธนาคารกรุงไทยนะคะ เราใช้ได้แค่ 2 ส่วนนี้นะคะ นอกนั้นเราเสียค่าธรรมเนียมเอง พอมาในส่วนตรงนี้เราจะลองเอาของที่เป็นต่างธนาคารให้ก่อนนะคะ ต่างธนาคารก็จะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธนาคารกรุงไทยนะคะ เราจะใช้ไฟล์ของกรุงเทพออมสินกสิกรไทยธนาคารทหารไทยออมสินนะคะ เราก็จะใช้ไฟล์ตัว iPay นะคะ Standard 03 ซึ่งรายงานตัวตรงนี้เราเรียกรวมได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำวันต่อวันก็สามารถเรียกรายงานได้นะคะ ถ้าเราทำรายงานวันที่ 1 ธันวานะคะ ของต่างธนาคาร รายงานก็จะออกวันที่ 3 ธันวานะคะ ราวๆบ่าย 3โมงนะคะ ถึงจะเรียกรายงานได้ อันนี้ก็ต้องดูช่วงเวลา แต่ว่าถ้าเป็นของธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็จะเรียกรายงานได้ตั้งแต่วันที่ 1 เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เราจะเลือกมาตัวอย่างหนึ่ง นะคะ แต่ว่าเราเรียกมาในส่วนของการใช้ชื่อไฟล์ S ก็คือ Standard เราก็ขึ้นต้นด้วย S ไปเลยนะคะ วันที่เราก็ตามด้วยวันที่ 1 ก็จะใช้ 01 เดือน เราก็จะใช้ 09 ตามด้วยปีคศนะคะ แล้วเลข 3 หลักก็อาจจะวันหนึ่งเราทำได้ 2 ไฟล์ 3 ไฟล์ หรือว่าไม่เกิน100รายการ เราก็เลยให้ 001 นะคะ วิธีการตั้งชื่อไฟล์นะคะ ในส่วนของตรงนี้เราเลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของการดาวน์โหลด report นะคะ ให้เราเลือกวันที่ได้เลย ในส่วนของพอเราเลือกดาวน์โหลดวันที่นะคะ ก็จะมีรายงานอยู่ 4 รายงานนะคะ จะเป็น CFT 037038 นะคะ ในส่วนที่เราต้องใช้จริงๆนะคะ ก็คือแค่ 2 อย่างนี้ ในส่วนของ report ตัวแรกนะคะ ก็คือจะเป็น report ตัวที่ผ่านนะคะ กับ transaction report ตัวตรงนี้038 นี่คือไม่ผ่านนะคะ เราจะเจอแค่ 2 อันนะคะ เราก็บันทึกเก็บไว้นะคะ เราไม่ได้ปริ้นไว้จากเมื่อก่อนเนาะที่บางทีเราทำรายงานเสร็จแล้วเราจะต้องเรียกรายงานเก็บไว้นะคะ เพื่อใช้ในการตรวจสอบนะคะ ถ้าสตง.มาก็จะเป็นการ เอาตัวนี้ค่ะ รายงานตัวนี้ใช้ในการให้สตง.ตรวจสอบได้เลย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ปริ้นไว้ก็ อาจจะใช้ในการเบิกกับตัวโอนที่เราใช้ไฟล์นะคะ ที่ทำใน text file ตัวตรงนั้นกับการโอนเงินนะคะ แต่ว่ารายงานตัวตรงเนี้ยเรา รู้แล้วว่าต้องใช้นะคะ เราก็เลยจะ print save เก็บไว้นะคะ เพื่อเปิดไฟล์ ในส่วนของการบันทึกไฟล์นะคะ เราก็จะเห็นในมุมขวาด้านล่างนะคะ เราใช้ชื่อไฟล์ตามวันที่ไฟล์ที่เราโอนได้เลยนะคะ เมื่อเปิดไฟล์เข้ามาแล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรหัส customer นะคะของหน่วยงานเรานั่นแหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็น iPay ที่เราได้เลขจากการโอนนะคะ customer ref นะคะ ก็จะเป็น 16 เลข 16 หลักนะคะ ที่เราได้จากการโอน KTB นะคะ ในส่วนของการอัปโหลดตรงนี้เราอัปโหลดเมื่อวันที่ 23 เดือน 11 นะคะ วันที่มีผลก็จะเป็น 25 เนาะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น 2 วันนะคะ เงินเข้าถ้าต่างธนาคาร อันนี้เราไม่ได้นี้ตัวจำนวนเงินนะคะ ก็จะให้ดูว่าเป็นต่างธนาคารเราโอนเงิน ตรงนี้ก็จะเป็นโอนเงินสำเร็จนะคะ ดูยังไงว่าโอนเงินสำเร็จเราก็จะเห็นตรงนี้นะคะว่าตัว D นะคะ เราโอนผ่านนะคะ ถ้าเป็นตัว C จะไม่ผ่าน อันนี้เราถือว่าเราโอนเงินสำเร็จเราก็จะสามารถใช้ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เราก็จะพามาดูอีกรายงานหนึ่งที่ มีทั้งโอนสำเร็จแล้วก็ไม่โอนสำเร็จนะคะ เราก็เลยพาเลือกสุ่มมาดูอีกแล้วนะคะ เราก็ก่อนอื่นเราก็จะต้องเปิดไฟล์ตรงนี้ อันนี้จะต้องทำการเซฟไฟล์ก่อนเราถึงจะเปิดข้อมูลได้นะคะ อันนี้จะเป็นรายการของ การโอนรายการเงินเดือนนะคะ ที่เป็นรายการหักก็จะมีตัวที่ผ่านใช่ไหมคะ อย่างเช่นเราโอนไป 10 บาท แล้วผ่านแค่ 9 รายการ คือโอนผ่าน 9 บาท ในส่วนที่ไม่ผ่าน 1 บาทตรงนั้นอ่ะเราก็จะมาดูรายงานใหม่นะคะ ตรงนี้ก็เรา ระยะเวลาเราโหลดเมื่อวันที่ 10 21 ตุลานะคะ วันที่มีผล 26 เราจะใช้ตารางเงินเดือนนะคะ ในการโอนนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเห็นรายการสรุปว่าโอนผ่านกี่รายการนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็จะมีตัวไม่ผ่านนะคะ เราก็จะมาเช็คตรงที่หน้าบัญชี เดี๋ยวเราพามาดูข้างหน้าตรงนี้ ตรง account summary นะคะ มันก็จะเห็นจำนวนเงินว่ายอดคงเหลือมีตรงเงินตรงไหนคายออกมาบ้างนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของตัวไม่ผ่านนะคะ เราสามารถมาเช็คตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงที่ 038 นะคะ เราจะมาดูรายละเอียดกันว่ารายงานตัวตรงไหนไม่ผ่านบ้างนะคะ เราก็ต้องเซฟเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเพิ่มคำว่าไม่ผ่านเพื่อจะให้เราได้ดูง่ายนิดนึงนะคะ พอเราเปิดมาดูแล้วแหละ เราก็เจอแล้วแหละค่ะว่า ตัวเนี้ยมีไม่ผ่านหนึ่งรายการที่ไม่ผ่านเพราะว่าอะไรตรงนี้ค่ะ ที่เราใส่สีเขียวๆให้คือ account close นะคะ ก็คือบัญชีตรงนี้ค่ะเขาได้ปิดบัญชีไปแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เงินตัวตรงนี้ค่ะคายเข้ามาในระบบ GF ของเราคืนนะคะ ในส่วนบัญชีที่เป็นเงินงบประมาณของเรา เราจะต้องเอาไปทำการโอนเงินใหม่อีกครั้งนะคะ หาเลขบัญชีนะคะที่ถูกต้องนะคะ เพื่อใช้ในการโอนเงินในครั้งต่อไปนะคะ เสร็จแล้วพอมาในส่วนเมื่อกี้เราได้ในส่วนของต่างธนาคารเสร็จแล้ว เราก็จะมาในส่วนของที่เป็นธนาคารกรุงไทย วิธีการเรียกรายงานก็จะเหมือนกันเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเราก็จะพามา sample อีกนะคะ ในส่วนของที่เป็นธนาคารกรุงไทยเราก็จะขึ้นต้นด้วย D เนาะ D direct นะคะ ให้ใช้ตัวตรงนี้เราเอาตัวที่ผ่านให้เลยนะคะ ก็หน้าตาเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราใช้คำสั่งที่ standard 03 หรือว่าจะเป็น direct 03 นะคะ ในส่วนของ ตัวตรงนี้ เราให้ดูต่อไปนะคะ เราจะมาส่วนของพร้อมเพย์นะคะ หน้าตาของพร้อมเพย์เมื่อกี้เลย นะคะ เราก็ไปที่ลูกเต๋า 9 อันตรงนี้เลยนะคะ มาดูหน้าจอของพร้อมเพย์ก็จะแตกต่างใช่ไหมคะ Bulk Payment นะคะ ก็จะมีอัปโหลดไฟล์ Bank Payment นะคะ แล้วก็ Trading Bulk Payment นะคะ ถ้าพูดผิดก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าเราใช้คำสั่งหน้าจอตัวนี้ละกันนะคะ ถ้าภาษาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ใช้ แปลเป็นภาษาไทยนะคะ ให้คลิกขวาแล้วเลือกแปลเป็นภาษาไทย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอภาษาไทยว่าสรุปบัญชี statement ข้อความได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากใช้ภาษาอังกฤษก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ refresh นะคะ ก็ ให้เรา ต้นฉบับ ไม่เป็นไรค่ะ เราค่อยออกจากหน้าจอใหม่ แล้วก็ค่อยมา เดี๋ยวภาษาก็จะมาใหม่เองนะคะ ในส่วนของพร้อมเพย์นะคะ ก็จะเป็นการโอนเงินด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับเบอร์โทรศัพท์ แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยใช้วิธีการโอนเงินด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เพราะว่ามันจะติดตามยากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ Citizen ID นะคะ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของเรานี่แหละที่ใช้ในการโอนเงินนะคะ เพื่อ ง่ายต่อการตรวจสอบนะคะ ในส่วนของการโอนรายงานตรงนี้นะคะ ในส่วนของที่เราโอนเมื่อกี้ค่ะ KTB ที่เป็นโอนด้วยหมายเลขบัญชีใช่ไหมคะ จะอยู่ได้ 90 วัน แต่ว่าในส่วนของพร้อมเพย์จะอยู่ได้เพียง 1 เดือนเท่านั้นนะคะ เราก็เลยเริ่มต้นวันนี้วันที่ 5 ธันวาคมนะคะ เราลองเรียกย้อนหลังนะคะ ก็คือ 1 พฤศจิกายน ระบบไม่ให้นะคะ เพราะว่าสูงสุดได้แค่ 1 เดือนนะคะ maximum period นะคะ from to is one month นะคะ ก็คือเราสามารถเรียกได้แค่ 1 เดือนเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจึงใช้ได้ที่วันที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน มาจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ เราสามารถมีระยะเวลาได้ 1 เดือนเท่านั้นนะคะ ถ้าเราลืมบันทึกเดือนหน้านั้นก็ ลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเราจำได้แล้วก็ค่อยปริ้นออกมาเลยนะคะ ในส่วนของพร้อมเพย์ใช่ไหมคะ ระยะเวลาในการโอนเงินอย่างเช่นเราโอนวันที่ 1 ธันวาเงินจะเข้าวันที่ 11วันที่ 2 ธันวาคมได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำรายการให้เสร็จสิ้นก่อนเวลา 11 นาฬิกา 10 5 นาทีก็ได้หรือว่าอาจจะไม่เกิน 12 นาทีนะ 12 นาฬิกานะคะ ถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่อยากให้ทำเสร็จหลังๆนะคะกลัวจะมีความตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ เราดูเลข KTB เราจะใช้ SP นะคะอันนี้เพราะว่าเป็นพร้อมเพย์ก็เลยใช้ SP ไปเลย อันนี้แล้วแต่ว่าหน่วยงานไหนจะใช้ในการใช้ชื่อเนาะตรงนี้แล้วแต่เราได้เลยนะคะ แต่ว่าเพื่อความสลับเราก็จะใช้วันที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ที่เราจะเห็นว่า process นะคะ process ก็คือเป็นการโอนเสร็จแล้วมันก็จะมีรายงาน report ให้ แต่ว่าตัวที่ยังไม่ขึ้นรายงาน เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเพิ่งได้ทำการโอนเงินเมื่อวันที่ 3 ธันวา 3 ธันวาวันที่มีผลเงินเข้าก็คือวันที่ 7 ธันวา ดังนั้นรายงานยังไม่ออกค่ะ ก็คือ 2 ตัวตรงนี้ ก็เลยให้เราเลือกตัวใดตัวหนึ่งมาก่อนก็ได้นะคะ พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ หน้าจอก็จะเป็นดาวน์โหลดนะคะ ให้เราเลือกเลยนะคะ คลิกดาวน์โหลด ให้เราเลือกหน้าจอตรงนี้ เราจะทำได้ครั้งต่อไปก็คือจะมีหน้าจออยู่ 4 อันนะคะ ที่ต้องใช้ก็คือ TCFT 001 Payment Detail Complete Transaction Report นะคะ คือตรงนี้ก็คือจะเป็นรายงานตัวที่ผ่านนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น F 002 ตัวตรงนี้จะเป็นรายงานไม่ผ่านนะคะ เราก็เลือกตัวที่ผ่านก่อนนะคะ อยากได้ตัวไหนเดี๋ยวเราเลือกวันที่ให้เลยนะคะ ให้เราเลือกดาวน์โหลดเลยนะคะเอาอันแรกก่อน พอเราเลือกดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราให้เราทำการบันทึกเซฟไฟล์นะคะ เราถึงจะเปิดไฟล์ได้นะคะ พอเราเปิดไฟล์ได้ก็จะเห็นตัวรายการตัวที่โอนสำเร็จนะคะ ก็คือจะขึ้นรายชื่อตรงนี้นะคะว่า ตรงไหนบ้างนะคะ ในส่วนของพร้อมเพย์ก็จะขึ้นต้นด้วย I นะคะ เพราะว่าเราใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ KBank นะคะ Branch นะคะ ตัวตรงนี้เราจะใช้ 1113 ตัวนะคะ Account เราจะใช้ 10 ตัว แต่ว่าพอมาขึ้นระบบจะเพิ่มให้เป็น 12 หรือเปล่านะคะ ก็คือที่เราใช้ไฟล์ในการโอนก็คือ เพื่อไม่ให้ระบบนะคะจะจำตีกันนะคะ ระหว่างหมายเลขบัญชีกับเลขบัตรประชาชน ดังนั้นเราก็จึงเลือก 111 เหมือนกันนะคะ ในส่วนของพร้อมเพย์ตรงนี้ คือคนที่ผ่านนะคะ พอต่อมาให้เราเลือก รายการต่อมานะคะก็คือ คำสั่งที่ CTF 002 ตรงนี้จะเป็นรายงานตัวที่ไม่ผ่านนะคะ พอตัวที่ไม่ผ่านจะมียังไงบ้างเราก็ต้องเซฟก่อนเราจะเพิ่มขึ้นว่าไม่ผ่านนะคะ ตัวที่ไม่ผ่านเราเห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ proxy is not register นะคะ on MPP ตัวตรงนี้ก็จะหมายความว่าเรานะคะน้องๆนะคะ ที่เราโอนเงินให้นะคะ ไม่ได้ทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนนะคะ คือเงื่อนไขของเราเราขึ้นต้นด้วย I เท่านั้นนะคะ ถ้า ใช้ ผูกพร้อมเพย์ด้วยเบอร์โทรศัพท์เงินตรงนี้ก็จะไม่เข้ายังไงเงินตรงนี้ก็จะคายออกมานะคะ ในส่วนของเหตุผลในการโอนเงินไม่ผ่านนะคะ ในส่วนของพร้อมเพย์เนาะก็จะมีอยู่ 3 รายการที่เราพบนะคะ ก็คือ 1. ไม่ลงทะเบียนพร้อมเพย์ผูกพร้อมเพย์นะคะ 2 ก็จะเป็น ไม่พบเลขบัญชีบางคนก็ค่ะ คือไปปิดบัญชีตัวตรงนั้นแล้ว แต่ว่าผูกพร้อมเพย์ไว้ ไม่ได้ทำการยกเลิกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารตัวที่เราปิด ก็ไม่เจอเหมือนกันนะคะ Account close ก็คือปิดบัญชีตัวตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะสองเหตุผลนี้คือ Account close ก็คือปิดบัญชีไปแล้วนะคะ แล้วอาจจะยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ได้ในตัวของ Account close นะคะ แต่ว่า 3 หลักเลยนะคะที่เงินไม่เข้านะคะ ในส่วนของพร้อมเพย์ถ้าอยากได้เงินก็สามารถลงทะเบียนตามเงื่อนไขของเราได้นะคะ นั่นก็คือผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เงินนะคะ ในส่วนของรายงานตัวตรงนี้ก็จะขึ้นว่ามีใครไม่ผ่านบ้างนะคะ เราก็จะเมื่อน้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์เสร็จแล้วนะคะ ตามเงื่อนไขเราจะทำการโอนเงินให้ใหม่นะคะ หรือเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องผูกเสร็จแล้วหรือยังไม่ผูกนะคะ เราก็สามารถมาเช็คกับ ธนาคารสมาร์ทโฟน M-Banking ของเราที่เรามีอยู่ แล้วก็จะใช้หมายเลขบัตรประจำตัวของน้องทดสอบในการโอนดูนะคะ ถ้ายังไม่ผูกพร้อมเพย์ระบบก็จะฟ้องว่ายังไม่ผูก แต่ว่าถ้าดำเนินการผูกพร้อมเพย์ตัวตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นชื่อตรงนั้นนะคะ เราก็จะดำเนินการทดสอบต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการโอนเงินในระบบของ KTB Corporate Online ซึ่งเราพามาดูวิธีการโอนเงินทั้ง 2 วิธีนะคะ ทั้งในส่วนของการโอนเงินด้วยหมายเลขบัญชี แล้วก็ บัตร ประชาชนนะคะ ในส่วนของพร้อมเพย์นะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะมีการโอนเงินแล้วโอนไม่ผ่าน มีปัญหาทำไมถึงไม่ผ่าน โหลดแล้วไม่ผ่านนะคะ ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในครั้งต่อๆไป หรือว่าวิธีการอนุมัติเงินในส่วนของ Authorizer นะคะ เราจะ ขอแอบวิธีการนิดหนึ่งนะคะ ว่ามีตรงไหนบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีคำถามหรือมีปัญหาติดขัดใด ๆ ก็ยินดีจะช่วยกันนะคะสำหรับวันนี้เสี่ยวเหยาก็มีปัญหาเกี่ยวกับการโอนเงินนะคะ วิธีการโอนเงินในส่วนของ KTB Corporate Online นะคะ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ